เวียนเจ้าแม่ประดู่ทองรถเรือสะพายอย่างนี้ก็เรือหักกลางแน่นอนร่องน้ำแม่เจ้าแม่ประดู่ทองหายอยู่กันว่ายังไงสิงห์บุรีนายกใจอาแก้วในบอลในเป็นน้ำสิงห์ลุงไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้รู้ตัวไม่ยอมหายวิ่งมาเจ้าแม่ประดู่ทองของฉลามร้ายเพราะว่าวานนี้พายยังไงก็ไม่จริงไม่จังแต่วันนี้แหละเจอใครไม่เจอเจอเรือทนายคุณลุ้น
ใช่แล้วดูซิว่าวันนี้ผู้กองบุญส่งอกใจเป็นตูมตูมตูม
ไม่ใช่ตูมธรรมดาคุณลุ้น
ออกมาแล้ว
มาแล้วเว้ยไอ้คู่นี้วันนี้ไม่เคยเจอกันเมื่อวานนี้ไม่เคยเจอกันมาเจอกันวันนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหัวปั้นหัวเวียนเจ้าแม่ประดู่ทองรถเรือสะพายอย่างนี้ก็เรือหักกลางแน่นอนร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองหายอยู่กันว่ายังไงสิงห์บุรีนายกใจอาแก้วในบอลในเป็นน้ำสิงห์ลุงไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้รู้ตัวไม่ยอมหายวิ่งมาเจ้าแม่ประดู่ทองหนีแบบขาดกลัวแพ้อยู่วะหนีกันอยู่กันได้แล้วผู้กองบุญส่งถ้าหนีอย่างนี้ขาดกันตาย
เอาละครับเจ้าแม่ประดู่ทองไปแชมป์ไว้ปีนี้ปีหน้าชมในคืนปี567ส่วนเจ้าแม่หรือน้ำสิงห์ประทุมไปไว้เมื่อปี2551ครับที่สนามวัดหลวงพระรามหลวงเนี่ยสิงห์ประทุมไม่มาทองมาเป็นไผ่ทีมงานเจ้าแม่ประดู่ทองมากับเรือฉลามฉลามชนหนีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปดูว่าทีมงานทีมงานทีมงานปุ้ยบอกเพียงคนไทยเอาละจากคนจากคนหมดไปหมดหมดไปหมด
แล้ว ไม่ไหวครับต้องปล่อยให้เจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือจากธนบุรีหนีเข้าเส้นชัย
สู้แล้วอ่ะ
เต็มที่
สู้แล้วอ่ะ
สู้จนไฟพังน้ำมันช็อตน็อกคาเรือครับ
สู้จนหัวเทียนระเบิดเลยครับพูดกันง่าย
อย่างนี้ชนะใจผู้ชมขอเสียงปรบมือกับเรือทั้งคู่ครับ สู้ไม่ได้แต่สู้มาโอ้โห
เต็มที่แล้ว
400 300 เมตรยังไม่หยุดเลยนะ
ถอนไปแค่ระยะประมาณ60 เมตรสุดท้ายแล้วมันไม่ไหวจริงครับ
เห็นท่าว่าไม่ทัน
หัวเทียนบอดครับหัวเทียนระเบิดเลยครับ
เขาเรียกว่าเหลือบทนะ สุดจะฝืนอาจจะขอปรับสนามสักครู่เดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว